ครับก็สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับท่านนะครับ ลุงโชว์พาเที่ยว วันนี้นะครับเราจะไปเที่ยวกันที่ ด่านวังประจันนะครับด่านวังประจันนั้นนะครับ จากระยะทางจากตรงนี้นะครับไปถึงวังประจันนะครับแค่21โลเท่านั้นนะครับแต่ก่อนที่จะถึงวังประจันนะครับเดี๋ยวเราจะแวะเที่ยวชมทะเลบันนะครับทะเลบันเป็นยังไงนั้นนะครับทำไมทะเลนั้นนะครับมาอยู่บนเขานะครับเดี๋ยวเรา ไปพบกันครับเชิญครับ
ภาคใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเราอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา
ครับตอนนี้นะครับเรามาถึงอุทยานแห่งชาติทะเลบันเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้นะครับ จากจุดทางแยกนะครับเข้าไปถึงข้างในประมาณ300 เมตรนะครับ เดี๋ยวความเป็นมาว่า อุทยานแห่งชาติทะเลบันนี้ทำไมมาอยู่บนเขาเดี๋ยวเราก็จะไปดูรายละเอียดกันที่ อุทยานครับ เชิญครับ ครับสวัสดีครับนะครับตอนนี้นะครับก็จากป้ายทะเลบันนะครับเข้ามาถึง
ค่ะสวัสดีค่ะ
ด่านใช่ไหมตรงนี้จุดหรือว่าจุดนะครับ
ค่ะ จุดตรวจ
ตรงนี้นะครับจุดตรวจตรงนี้เราจะทำอย่างไรครับก่อนที่จะเข้าไปในทะเลบันครับ
อ๋อต้องชำระค่าธรรมเนียมค่ะ
ชำระค่าธรรมเนียม
สำหรับผู้ใหญ่นั้นคนละ40 บาท
ครับ
ถ้าเป็นรถก็30 บาท
ครับเด็กแล้วครับ
เด็กคนละ20 บาทค่ะ
ครับผม
ต่างชาติก็คนละ200
อ๋อครับผมครับ
ถ้า เด็ก100 บาทค่ะ
ครับครับค่าบำรุงตรงนี้นะครับค่าธรรมเนียมตรงนี้เราจะพาไปทำอะไรครับ
จะ เก็บไปบำรุงอุทยาน
ครับผมครับ เดี๋ยวถ้า ขออนุญาตนะครับเจ้าหน้าที่ตรงนี้นะครับช่วยแนะนำว่าข้างในว่าประวัติความเป็นมายังไงนะครับเดี๋ยวเราก็เชิญไปข้างในนะครับเดี๋ยวเชิญด้านในแล้วครับ
ค่ะค่ะ เชิญไปที่ริมบึงเลยค่ะ
ครับผมครับ ครับวันนี้นะครับก็ เราได้มาถึงที่สถานที่ทะเลบันเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนตอนนี้ได้พบกับเจ้าหน้าที่นะครับซึ่ง คอยดูแล อยู่ในบริเวณแห่งนี้นะครับ อยากนะครับถามว่าความเป็นมาหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ช่วยให้ น้องอะไรเอ่ยเดี๋ยวน้องช่วยแนะนำนิดนึง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อโนรีรัตน์ใบแดงนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทะเลบันนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าประวัติเกี่ยวกับอุทยานแห่งชาติทะเลบันให้ฟังนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเล่าว่าทะเลบันเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เมื่อเราเข้ามาท่องเที่ยวแล้วเราจะ ได้สามารถท่องเที่ยวที่ไหนได้บ้างนะคะก่อนอื่นขอย้อนถึงประวัตินิดนึงนะคะ
ครับผมครับ ครับ
อุทยานแห่งชาติทะเลบันเนี่ยถือว่าเป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ 20
ของ
ของอุทยานแห่งชาติในประเทศไทยแล้วก็ถือว่าเป็นอุทยานแห่งชาติลำดับต้นๆของประเทศ
ครับ
ในจำนวนอุทยานแห่งชาติทั้งหมดประมาณ 140 กว่าอุทยานนะคะ
ครับ
ทีนี้ อุทยานแห่งชาติทะเลบันเนี่ยมีพื้นที่ทั้งหมด 122,500 ไร่ หรือ 196 ตารางกิโลเมตรนะคะ เนี่ยแล้วก็ ทำไมถึงชื่อทะเลบัน ทะเลบันเนี่ยจริงๆแล้วเพี้ยนมาจากภาษามลายูเลอะเลอบันหรือลาโอเลอบันแปลว่าดินยุบนะคะ
ครับครับ
แล้วก็ทะเลบันแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่เนี้ยก็เรียกเพี้ยนจนถึง ทะเลบันมาจนถึงปัจจุบันนี้ แล้วก็ เคยมีนักธรณีวิทยานะคะเขามาสำรวจ ที่แห่งนี้
ความ ความลึก
เคยมาสำรวจว่าทำไมดินถึงยุบก็
ครับ
พอจะสันนิษฐานได้ว่าแต่ก่อนข้างล่างเนี้ยอาจจะเป็นโพรงถ้ำ
ครับผม
พอดินยุบตัวลงก็กลายเป็นบึงอุทยานอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนี้นะคะ แล้วก็อุทยานบึงแห่งนี้ก็ขนาบด้วยเทือกเขาทั้งสองข้างนะคะ
ครับ
ก็คือเทือกเขาจีนแล้วก็เทือกเขามดแดงอะค่ะ
ครับผม
แล้วก็ทีนี้เมื่อมาอุทยานแห่งชาติทะเลบันเนี่ย สภาพพื้นที่ป่าโดยทั่วไปแล้วก็เป็นป่าดิบชื้น ซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ของอุทยาน
ครับ
นอกจากนั้นก็ป่าเบญจพรรณแล้วก็ป่าชายเลนนะคะ แล้วก็เมื่อเรามาอุทยานแห่งชาติทะเลบันเนี่ยเราสามารถท่อง มีสถานที่ที่ท่องเที่ยวหลายอย่างนะคะ อย่างเช่นในอุทยานแห่งชาติทะเลบันเนี่ยก็คือบึงอุทยาน
ครับ
ที่เป็นไฮไลท์ของอุทยาน
ครับ
ทีนี้อุทยานแห่งชาติทะเลบันเนี่ยเรามีบริการสำหรับ คณะนักท่องเที่ยวที่จะมาจัดอบรมสัมมนาด้วย
ครับ
ก็คือมีสถานที่พักไว้คอยบริการ มีร้านอาหาร มีห้องประชุมอะไรก็พร้อมนะคะสำหรับจัดอบรมสัมมนาเนาะ แล้วก็คนที่มาท่องเที่ยวก็มีสถานที่ท่องเที่ยวในอุทยาน แล้วก็มีหน่วยย่อยของอุทยาน ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยเช่นกัน ห่างไปจากอุทยานแห่งชาติทะเลบันเนี่ย2 กิโลเมตร ก็คือถ้ำโตนดินนะคะ
ครับผมครับถ้ำตัวดินครับ
แล้วก็น้ำตกยาโรยห่างจากที่นี่ก็ 6 กิโลอะค่ะ แล้วก็เข้าไปจากถนนใหญ่ถึงน้ำตกสามารถนำรถเข้าไปประมาณ 700 เมตรนะคะ นอกจากนั้นก็มีทุ่งหญ้าวังปะ แล้วก็ผาเดี่ยวแล้วก็ทุ่งหญ้าวังปะ แล้วก็ที่อำเภอเมืองอะค่ะ มีถ้ำลอดปูยู ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็คือ อีกอย่างหนึ่งอีกที่หนึ่งของอุทยานแห่งชาติทะเลบันเนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ถ้ามาอุทยานแห่งชาติทะเลบันเนี่ยเราแถมให้อะค่ะ คือตลาดนัดชายแดนไทยมาเลอะค่ะ ห่างจากที่นี่ 2 กิโลเมตรอะค่ะ
อ๋อครับ ครับครับ
เดี๋ยวนี้นักท่องเที่ยวเขามานิยมท่องเที่ยวกันด้วยอะค่ะ
ครับครับ ครับผมครับยังอีกข้อหนึ่งนะครับที่อยากจะถามน้องโนรีว่านะครับถ้าเกิดว่าคณะนักท่องเที่ยวที่ได้ทราบข่าวตรงนี้แล้วนะครับ การเดินทางมาหรือว่าการมายุงจุดนี้นะครับเราสามารถที่จะติดต่อกับ ทางด้านไหนบ้างแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ที่จะสอบถามได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ถ้านักท่องเที่ยวท่านใดสนใจที่จะมาเที่ยวอุทยานแห่งชาติทะเลบันนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ของอุทยานนะคะ 083-533-1710 นะคะ ส่วนนักท่องเที่ยวท่าน
อีกครั้งหนึ่งครับอีกครั้งหนึ่ง
083-533-1710 ค่ะ ส่วนนักท่องเที่ยวท่านใดที่ต้องการที่จะจองที่พักนะคะที่เนื่องจากว่าที่พักของเราน่ะออนไลน์นะคะ สามารถ เข้าไปได้ที่เว็บไซต์ www.dnp.go.th นะคะ แล้วก็สามารถจองบ้านผ่านออนไลน์ได้เลยอะค่ะ หรือไม่ก็โทรมาที่เบอร์เมื่อกี้อะค่ะ
โอ้ ครับผม นะครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับน้องโนรีนะครับซึ่งเขาบอกว่านะครับสระตรงนี้นะครับนอกจากจะเป็น
โนเรียค่ะ
วนอุทยานสมัยก่อนแล้วเขาบอกว่าตามตำนานนั้นนะครับยังมีนางมโนรงนางมโนราที่ลงเล่นน้ำสระนี้ที่เขาเล่ากันมาใช่ไหมครับ
อันนี้ก็คือเป็นตำนานนะคะ ที่คนแก่ๆสมัยโบราณเขาก็เล่าขานกันจริงไม่จริงก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่
ครับผม ครับผม
ถ้าจะไปถามคนเก่าคนแก่เขาก็จะเล่ามาแบบนี้ค่ะ ว่าเคยมีนางมโนรามาเล่นน้ำที่สระแห่งนี้ค่ะ
ครับผมครับวันนี้นะครับในนามของชุดนะครับ บริการจิตวิทยาและประชาสัมพันธ์นะครับก็ขอขอบคุณน้อง
โนรีค่ะ
โนรีนะครับไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ ครับผม อุทยานแห่งชาติทะเลบันนะครับซึ่งเราได้มีภาพที่ ให้ผู้ชมได้ดูนะครับได้ชมกันว่าสถานที่แห่งนี้นะครับยังเป็น ธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำตกเล็กๆนะครับที่มีธารน้ำตกนะครับซึ่ง มาจากป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ สถานที่อุทยานแห่งชาติทะเลบันแห่งนี้นะครับเขามีสโลแกนว่านะครับ พิทักษ์ป่ารักษาชีวิตนะครับนี่คือเป็นสิ่งที่ ช่วยเตือนจิตเตือนใจให้กับนะครับ พี่น้องที่ได้มาเที่ยวชมนะครับอุทยานแห่งชาติทะเลบันแห่งนี้นะครับวันนี้ นะครับ ผม บุญโชรายงานนะครับ ครับผม ช่างนะครับ ถ่ายภาพนะครับก็ คอยพบกันใหม่อีกโอกาสหน้าว่าบุญโชจะพากินพาไปเที่ยวที่ไหน พบกันโอกาสหน้าครับโอกาสนี้สวัสดีครับ
โอต้นยางยังยืนคงทน เหมือนดังคน ปักตายไม่ท้อชีวา โแม่น้ำตาปี ยังไหลหลากมาเหมือนน้ำตา ชาวใต้ที่ไหลร่วงริน โอ้โอ้ปากใต้บ้านเรา โอ้โอ้ปากใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเราอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา